The only thing you brought was psychological warfare.
ขณะนี้ท่านกำลังรับชมช่อง 8 TCC ไทยเคเบิลชแนลออกอากาศผ่านดาวเทียม NSS 6 ในระบบ KU band ความถี่ Frequency 11635 Symbol Rate 27500 Polarization Horizontal
รายการต่อไปนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กและเยาวชนควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเบาหวานเบาใจนะคะ กับดิฉันนาริฐารัตนามงคลกุลค่ะ วันนี้นะคะไม่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะมีกลุ่มเสี่ยงที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคเบาหวานหรือเปล่า หรือแม้แต่ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานค่ะ วันนี้ค่ะสามารถที่จะเบาใจได้แน่นอนนะคะ ทั้งหมดนี้หาคำตอบได้ในรายการของเราค่ะ และจากสถิติผู้ป่วยนะคะ โรคเบาหวานที่มีเพิ่มขึ้นในทุกๆ ปีค่ะ แสดงให้เห็นสุขภาพของคนไทยนะคะที่แย่ลงนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องในการใช้ชีวิตหรือแม้แต่การรับประทานอาหารที่เหมือนคนที่มีสุขภาพปกติ แต่ทีนี้ค่ะ ในเรื่องของโรคเบาหวานเนี่ยนะคะ เราจะทราบดีนะคะว่ามันคือระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงเป็นเวลายาวนานนะคะ ไม่ว่าเราจะควบคุมในเรื่องของอาหารก็ตามนะคะ แต่เราค่ะไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้แน่นอน และตอนนี้นะคะเรามารู้กันนะคะว่าโรคเบาหวานเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรบ้างนะคะ หลายคนบอกว่าโรคเบาหวานเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะคนที่ชอบรับประทานหวานจัดเท่านั้นนะคะ หลายคนเนี่ยเข้าใจแบบนี้ แต่ที่สำคัญนะคะ ปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้เราเนี่ยตกอยู่ในกลุ่มเสี่ยงได้ค่ะ อย่างเช่น ผู้ที่มีญาตินะคะเป็นเบาหวานค่ะ หรือแม้แต่ผู้ที่มีเกณฑ์นะคะที่เรียกว่าอ้วน ถ้าใครอ้วนอยู่ตอนนี้รีบดูแลตัวเองด่วนนะคะ หรือแม้แต่ผู้ที่คนที่มีอายุมากกว่า 45 ปีขึ้นไปค่ะ ซึ่งวิธีเหล่านี้นะคะ เราจะรู้ทันได้ยังไงเกี่ยวกับโรคเบาหวานค่ะ 1. ในการตรวจสุขภาพนะคะของคุณทุกๆ ปีเนี่ยช่วยได้ หรือแม้แต่บางโรคนะคะ หรือว่าบางโรคเบาหวานที่เกิดขึ้น โดยที่คุณไม่รู้ตัวเนี่ยนะคะ บางคนเนี่ยจะรู้ตัวอีกทีก็คือตอนไปพบแพทย์แล้ว และตรวจพบว่าตัวเองเนี่ยมีน้ำตาลในเลือดที่สูงมากกว่าคนปกติค่ะ แต่สำคัญค่ะก็คือสำหรับคนที่ตัวเองเนี่ยป่วยเป็นโรคเบาหวานอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยคุณก็แค่เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ 2. ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินั่นเองนะคะ แล้วก็ต้องทานยาตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดนะคะ แต่ว่าถ้าหลายคนที่มีความกังวลใจหรือว่าวันนี้จะดีกว่าไหมถ้ามีอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ยมีสุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ง่ายแสนง่ายนะคะ สามารถควบคุมในเรื่องของน้ำตาลได้ด้วยนะคะ นั่นคือการดื่มชาสมุนไพรค่ะ ซึ่งมีประโยชน์มากมายนะคะ และช่วยดูแลสุขภาพได้อย่างไรค่ะ ไปพบกับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของชาสมุนไพรกันเลยค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะเราทราบไปแล้วนะคะว่าสถิตินะคะของโรคเบาหวานที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆปีน่ากลัวมากค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้ถ้าเรามีทางเลือกนะคะและวันนี้ค่ะเมื่อสักครู่บอกไปว่าชาสมุนไพรหรือว่าชาทีมิกซ์เนี่ยสามารถที่จะดูแลคุณภาพชีวิตของคุณผู้ชมไม่ว่าจะกลุ่มเสี่ยงหรือโรคเบาหวานได้อย่างไรนะคะวันนี้เรามาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญพร้อมกับเจ้าของผลิตภัณฑ์ดีกว่าค่ะขอต้อนรับคุณณัฐยาโสภิตณัฐพงศ์หรือว่าพี่ป้อมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้พี่ป้อมคะเมื่อสักครู่บอกมาโอ้โหสถิติน่ากลัวมาก มันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ทุกวันนี้ก็คือกลุ่มที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานเกิดใหม่
ค่ะ
เท่าหนึ่งของผู้ป่วยเบาหวานที่เป็นอยู่แล้วแล้วขึ้นทะเบียนอยู่แล้วนี่ก็คือ
อ่าฮะ
ปกตินี่มี4ล้านค่ะวัดเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ ฮะ 4 ล้านคน
4ล้านที่ขึ้นทะเบียนแล้วนะคะแต่ที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนเป็น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
กลุ่มเสี่ยง
ค่ะ
ที่แบบแอบแฝง
อ่าฮะ
ยังไม่มาขึ้นทะเบียนเนี่ยคือหรือตรวจยังไม่พบเนี่ย
อืม ค่ะ
เท่าหนึ่ง
โอ้โหเยอะนะ
เยอะค่ะแล้ว
มันร้ายแรงหรือมันน่ากลัวมากน้อยขนาดไหนคะพี่ป้อม
ก็เพิ่มขึ้น ถามว่าร้ายแรงไหมถ้าเราปล่อยให้ระดับน้ำตาลสูงเป็นเวลานานโดยที่เราไม่สามารถจะควบคุมให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้อย่างเร็วคือ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ไปตรวจสุขภาพถูกไหมคะ
ไม่ค่ะคือเขาตรวจเขากินยา
อ่า อ๋อ
ตามคุณหมอสั่งแล้วเขาก็ควบคุมอาหารด้วย
เรียบร้อยหมดแล้ว
แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้
ควบคุมน้ำตาล อ
อันนี้ค่ะร้ายแรืงมากค่ะ
ม ค่ะ
เพราะว่ามันจะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนต่างๆตามมา
เช่น
เช่นตาบอด
หมายความว่าถ้าเบาหวานขึ้นตาที่เราเคยได้กิน
เพราะว่า ใช่
ตาบอด
ตาบอดหรือ
อ๋อค่ะ
ไตวายเฉียบพลันที่เราต้องฟอกไต
ถ้า ค่ะ
อาทิตย์หนึ่ง 2-3 ครั้งไปตลอดชีวิตนะคะหืรือทั้งยังถ้าทำให้
อ่าฮะค่ะ อ ม
ผนังหลอดเลือด
ค่ะ
เสียหายไม่ว่าจะไปส่วนตรงไหนเช่นไปขาก็เกิดแผลปุ๊บนี่ลามเน่าต้องตัดค่ะ
อือฮึ จ้ะ อ่าฮะ อืมที่บอกต้องตัดขา
มันจะร้ายตรงนี้ค่ะร้ายตรงที่เราคุมระดับน้ำตาลไม่ได้
เราฟังอยู่เนี่ยคุณผู้ชมแล้วมันน่ากลัวมากพอแล้วนะแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะมีญาติหรือคนที่คุณรักเนี่ยป่วยอยู่หรือแม้แต่เป็นกลุ่มเสี่ยงวันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเรามีทางเลือกหรือว่าการดูแลสุขภาพของที่มาที่ไปของทีมิกก่อนชาทีมิกคืออะไรคะ
อัน ชาทีมิกนี่คือภูมิปัญญาดั้งเดิม
ค่ะ อืม
ซึ่งมาตกทอดมาจากสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายที่เล่าสืบทอดกันมา
โอ้โห ค่ะ
ในผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเรา
ค่ะ
ที่อยู่อยุธยานะคะ
มันมีมานานแล้ว
นานแต่สมัยนั้นมันไม่ได้ใช้ง่ายแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
มันจะเป็นยาโบราณนะคะ
คืออารมณ์ว่ามีสูตรเนี้ยมาตั้งแต่โบราณที่เขาดูแลสุขภาพกันมา
ใช่ค่ะใช่ค่ะตกทอดแต่พอมาถึงรุ่นเรา
อ๋อค่ะ ค่ะ
เราก็อยากทำให้กินง่าย
เออคนไทยเนาะ
แล้วก็ต้องได้ผลด้วยเพราะว่าเรารอไม่ได้ค่ะบางคนวิกฤตอย่างจะตัดขา
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
อีกสัก 7 วันหมอนัดตัดขาเงี้ยเราจะไปรอให้กินแล้วค่อยๆดีเราไม่รู้ว่ามันจะดีขามันคงต้องตัดไปแล้วอะค่ะ
ค่ะ คืนไม่ได้ เหมือนกับว่าเราต้องกู้วิกฤตณเวลานั้นต้องใช้คำนี้เนาะ
ใช่เลยค่ะ กู้ชีพผู้ป่วยเบาหวานเลยค่ะค่ะก็เลยต้อง
กู้ชีพเลยโอ้
ให้มันเป็นทีมิกในวันนี้ค่ะกินง่ายได้ผล
อ๋อ แล้วทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะออกมาเป็นทีมิกแบบวันนี้รับประทานง่ายนะคะมีการค้นคว้าวิจัยนานแค่ไหนฮะ
ก็เราทดสอบในผู้ป่วยเบาหวาน
ค่ะ
ที่เป็นกลุ่มหนักจริงๆเพราะถ้าไม่หนักเขาไม่เชื่อเรา
อืม อ๋อ
คือถ้าเขามีทางเลือกอย่างอื่นสมัยนั้นเขาก็ไม่เชื่อเรา
คนไทยชอบเป็นอย่างนี้พี่ป้อม
ใช่ค่ะ เราก็เลย
ค่ะ
ทดสอบแบบนี้5 ปีถามว่าทำไมตั้ง5
อืม
ปีเพราะต้องปรับปรุงให้ถูกใจผู้เป็นเบาหวานด้วยเพราะบางคนก็
5 ปีอะ ผู้ป่วย ถูกใจนี่หมายความว่าหนึ่งนอกเหนือจากการควบคุมน้ำตาลแล้วเขาต้องทานข้าวได้อย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาบอกมาเลยว่าเขาอยากได้แบบนี้
อ๋อ ระบุมาเลยผู้ป่วยอุ้ยตายแล้วผู้ป่วยไฮโซ
ใช่ ไอ้เราก็แบบ
ค่ะ
ถ้ามันได้อย่างนั้นมันคงจะโอเคเราก็มาทำใหม่อีกเอาสูตรนี้ผสมพัฒนาอีกแล้วก็ไปลองใหม่อีกมันก็เลยใช้เวลานานค่ะถึงจะ
อืม พัฒนาสูตรเข้าไปอีกอืม ค่ะ ถึง 5 ปี
ใช่ค่ะกว่าจะ
จนวันนี้เนี่ยสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้ว
สมบูรณ์แบบมากค่ะ
ทั้งผู้ป่วยหรือกลุ่มเสี่ยงก็ดีหรือคนดูแลสุขภาพก็ทานได้
ใช่ค่ะ ดีทุกกลุ่มค่ะ
ก็ดื่มได้ปกติเลย
ดีแบบพอใจจนแบบว่า ผู้ป่วยที่ได้ให้ทานแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
feedback ก็จะกลับมาแบบ
อืม
ชนิดที่ว่าบอกต่อค่ะ
อืม
เป็นแบบเป็นเท่าตัวแบบก้าวกระโดดเลยอะไรเงี้ย
เข้าใจนะในการบอกต่อพี่ป้อมเพราะว่าคนป่วยนะคะคือมันจิตใจมันก็หดห่อหดเหี่ยวอยู่แล้วเนาะ
อืมจ้ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันหมดหนทางสู้อ่ะจะตัดขาเราจะทำไงอ่ะมันก็ต้องตัดอ่ะแต่วันนี้เนี่ยไม่ต้องแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแน่นอนค่ะ
นะคะทำให้คุณภาพชีวิตเขามีความสุขมากยิ่งขึ้น
ได้ค่ะคือเพียงแค่คุณควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติเบาหวานมันก็คือเรื่องง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ แค่นี้ แล้วทีนี้การควบคุมชาทีมิกซ์เนี่ยไปช่วยดูแลในเรื่องของการควบคุมน้ำตาลได้อย่างนี้เหรอคะหรือว่าไง
เอาแบบง่ายๆเลยนะคะ
อ่าฮะ
หมอจ่ายยาเบาหวานปุ๊บ
สมมุติให้หนูเนี่ยอ่ะ
อ่ะ
สมมุติหนูเป็น
ใช่หมอจ่ายยาเบาหวานปุ๊บอ๋อนี่คุณเป็นเบาหวานนะ
สมมุตินะคะ ค่ะ
ก็ถือยานั้นมากินตามหมอสั่ง
อ่าฮะ ประมาณกำมือหนึ่ง
<laughs> หอบหนึ่งค่ะ <laughs> หมอสั่งว่าให้ทานวันละเม็ด 2 เม็ด
อ่าฮะกิน ค่ะ อืมค่ะ
ก็ต้องปฏิบัติตัวตามนี้หมอให้ออกกำลังกายนะพักผ่อนนะก็ต้องปฏิบัติตัวตามคุณหมอสั่ง
ตามนี้ ค่ะ อือฮะ
แล้วก็ดื่มชาทีมิกแทนน้ำที่คุณดื่มปัจจุบันนี้เปลี่ยนเป็น
ค่ะ ก็คือน้ำเปล่าที่เราดื่มเปลี่ยนเป็นชาทีมิกซ์
ใช่ค่ะเปลี่ยนเป็นชาทีมิก
อ๋อก็จิบระหว่างวันตลอด
ก็หิวน้ำเมื่อไหร่เราก็ดื่มแทนที่เราจะดื่มน้ำเราก็ดื่มชาทีมิก
ดื่มเลย ค่ะ อืมแทนแค่นี้
ใช่ค่ะอย่างนี้ แล้วทีนี้อย่าพึ่งหมอก็นัดอาจจะนัด30
ค่ะ
วันข้างหน้าแต่เราใจร้อน
ค่ะ อ่าฮะ
โอ้ไม่ได้หรอกมันดีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ดีขึ้นหรือยังไม่รู้
คือคนไทยอยากจะพิสูจน์เอางี้ดีกว่าเราก็อยากจะพิสูจน์ว่าเอ้ยที่เขาบอกว่ามันดีอ่ะดีจริงหรือเปล่า
ดีจริง ใช่แล้วเราก็อยากรู้ระดับน้ำตาลเราด้วยไงว่าดีขึ้นไหมหลังจากกินชาไปแล้ว7 วันก็ให้ไปวัดระดับน้ำตาล
ค่ะ ว่าเป็นไหมค่ะ อืม อื
ดูซิว่ามันลงหรือยัง
ม อ๋อหมายความว่าวันนี้พี่ป้อมกำลังจะบอกว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเลือกที่จะดื่มชาสมุนไพรทีมิกของเรา
ใช่
วันแรกที่คุณดื่มเนี่ยนะคะคุณจะมีระดับน้ำตาลในการวัดเรียบร้อยแล้วคือการไปตรวจสุขภาพแต่ถ้าทานไปแล้ว7
ใช่ค่ะ
วันนะคะก็คือให้ไปวัดใหม่ได้เลย
ให้ไปวัดใหม่ได้เลยไม่ต้องรอถึง30เพราะว่า
โอ้ ฮะ
บางคนเขาป่วยมากไงคะอย่างเช่นเนี่ยสมมุติมีแผลแล้วกัน
น่ะ จ้ะ อืม
มันก็รู้สึกใจไม่ดีแล้ว
อ่า
ก็เลยอยากทราบว่าเอ๊ะ
ตุ้มตุ้มต่อมต่อมเนาะ
7 วันนี่มันโอเคหรือยังนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเลยอยากให้วัดที่7
เออ ค่ะ เออ
วันจริงๆไม่มีข้อจำกัดค่ะคืออยากจะวัดเมื่อไหร่ก็ได้แต่เราใจร้อนค่ะเรายุคใหม่เราใจร้อน
อืม อืม กี่วันก็ได้ ค่ะ อ่าฮะ คนรอบข้างหรือว่าคนที่รู้จักค่ะพี่ป้อมเป็นโรคเบาหวานเนี่ยเยอะไหมฮะ
ก็
ป่วยเป็นโรคเบาหวานเยอะไหม
เท่าที่ผ่านมาตลอด 5 ปีขึ้นปีที่6
ค่ะ
ปีนี้
อือฮึ
เพิ่มขึ้นทุกปีเท่าที่ไปดูตอนแรกเราก็ไม่นึกว่า
อืม
จะเยอะขนาดนี้แต่พอเราแบบไม่ว่าถามไปตรงไหนหรือไปออกบูธที่ไหนอะไรเงี้ย
อ่าฮะ ค่ะ อืม
คือเยอะมากอะค่ะทั้งกลุ่มเสี่ยงทั้งอะไร
อืม เยอะจนตกใจเนาะ
เยอะจนตกใจว่าทำไมเขามีโรงพยาบาลนอนกันอะไรเงี้ยมันเยอะมากจริงๆค่ะ
อืม เยอะมาก คือแม้แต่คนที่ป่วยอยู่แล้ว แล้วก็เพิ่มขึ้นอีกคนที่ป่วยอยู่แล้วหนูถามนิดนึง
เพิ่มขึ้นอีกค่ะ
เมื่อได้ดื่มชานะคะ ไปเรื่อยๆเนี่ย สุขภาพก็เป็นยังไงบ้างจากคนรอบข้าง
เอางี้เลยนะ3 วันนะ
ค่ะ อ่าฮะ
สมมติแย่เลยกำลังแบบทั้งอ่อนเพลีย
อ่ะ อืม
ลุกไม่ขึ้นปวดหัว
โอ้หมดแรงอืม
มันต้องหมดแรงอ่ะมันไม่มีแรงอ่ะ
ค่ะอ่าจ้ะ
เสร็จแล้ว3วัน
อือฮึ
ไออาการเหล่านี้
ดีขึ้น
แทบจะหายเป็นปกติเลยไม่อย่าเรียกดีขึ้นไอ้ดีขึ้นนี่ไม่รู้ดีแค่ไหนเรียกว่าดีจนพอใจอย่างจากลุกไม่ได้อ่ะ
จนคนป่วย
ลุกไม่ได้อ่ะลุกได้วิ่งสบายมากเลยเหมือนชีวิตไม่เป็นไรเลยแต่ทีนี้ถ้าเราจะพูดอย่างนี้มันก็เหมือนกับว่า
ประทับใจเลย โห เนาะ
บางคนอาจจะอุปทานหรือเปล่า
ดูโอเวอร์หรือเปล่าคุณ
เพราะฉะนั้นพอ7วันปุ๊บ
ค่ะ
มันต้องมีหลักฐานยืนยันสิ
อา
ก็ต้องให้ไป่วัดระดับน้ำตาลไงคะ
วันนี้นะคะเราเลยมีหลักฐานนะคะ มายืนยันคุณผู้ชมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ป่วยนะคะ แล้วก็ได้ดื่มชานะคะทีมิเข้าไปนะคะ วันนี้เนี่ยเขารู้สึกถึงความประทับใจรวมถึงนะคะ สุขภาพชีวิตของเขาดีขึ้นขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ก็ทีแรกเลยอยู่โรงพยาบาลอยู่ได้5 วัน หมอเขากรีดขาหมดแล้วนี่ จนยังไงล่ะ มัน พออาทิตย์ที่2หมอจะสั่งตัดขา ป้าก็บอกว่าหมอเพิ่งตัดได้ไหม ขอดูเวลาไปก่อนพอดีพี่สาวอายาตัวเนี้ยชามิกมาให้ ก็เลยต้องบอกขอบอกว่าหยุดก่อนให้เขากินยาก่อนเนี้ยรอสัก7 วัน 8 วันเนี้ย ตัดไม่ว่าเลยก็กินไปพอได้ชาจากพี่สาวมาให้มาชงกินให้ลูกสาวชงทุกวันเลย7 วันน่ะแผลมันเริ่มยุบลงอ่ะเพราะแผลมันแห้ง ดีเลยอ่ะ จนหมอเข้ามาเขาบอกแผลดีขึ้นนะตอนนี้ไม่ได้ไปแล้วจ้ะ เพราะว่ามันหายแล้วหมอเขาไม่ให้ไปแล้ว แล้วขาคือเขาไม่สั่งตัดแล้วอะไรแล้วได้สัก2 เดือนแล้ว2 เดือนนี่เดินได้ แต่หมอเขาจะไม่ให้ค้ำมากเพราะว่ามันเป็นข้างในอ่ะ ก็ทีแรกก็ไม่ค่อยเชื่อใจเท่าไหร่เพราะว่ามันมียาเยอะนะเราก็ไม่รู้อ่ะ พอได้กินยาตัวเนี้ย ถึงได้รู้อ่ะพอ7 วันมันรู้แล้วแผลแห้ง แล้วมันดีขึ้นหนองเหลืองแล้วไม่มีเลยแห้งไปเลยอ่ะ แล้วอยู่มาได้สัก ครึ่งเดือนมั้งหมอก็บอกให้กลับบ้านได้ ให้ไปรักษาแผลเอาทำแผลเอาเงี้ยก็ ทุกอย่างเลยจิตใจมันก็ดีขึ้นแล้วเนาะ มันได้กินชาตัวเนี้ย ตอนนี้แบบของกินนี่แบบไม่อั้นแล้วอ่ะ มากินได้หมดทุกอย่างทุกทีมันจะไม่กล้ากินอะไรเลยอ่ะกลัวน้ำตาลขึ้น ถ้าเกิดน้ำตาลขึ้นเยอะเนี่ยแผลมันก็เฟ้ออ่ะ ตอนนี้ก็แผลก็หายแล้ว ก็ดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ก็ใช้ชีวิตแบบปกติไม่กังวลอะไรแล้วเงี้ยก็เปรียบเหมือนเบื้องอะไรอ่ะ เหมือนเทวดาเกิดมาตายแล้วเกิดใหม่เงี้ย มันดีมากๆเลยอ่ะ
ชาสมุนไพรทีมิกซ์1กล่องบรรจุ 30 ซอง ราคา 1,500 บาท พิเศษสำหรับวันนี้เฉพาะ 30 สายแรก ซื้อ 2 กล่อง ราคาเพียง 2,500 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศ และยินดีรับบัตรเครดิต โทร 02 263 5959 02 263 5959
เมื่อสักครู่ก็เห็นไปแล้วนะคะ ว่าเราจะมีใบนะคะในเรื่องของการรับรองนะคะ ว่าตั้งแต่คุณทานชาทีมิกซ์ไปเป็นยังไงบ้างนะคะ กับสุขภาพของผู้ป่วยพี่ป้อมคะเมื่อสักครู่นี้ขาเขาเกือบโดนตัดอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ จริงค่ะเขานอนย่ำแย่อยู่ในโรงพยาบาล2 เดือน
โอ้โห
เสร็จแล้วคุณหมอจะตัดขาเขา
ค่ะ
คือเขาก็นอนร้องไห้เนาะเขาไม่รู้จะทำยังไง
ธรรมดาเราแค่โดนโอ้โหมีดบาดเรายังร้องไห้เลยค่ะ
คือทีเนี้ยเราก็ว่ามันเป็นบุญของเขาที่จะยังไม่ต้องตัดขาพอดีว่า
ค่ะ อืม
ญาติเขาอะ
ค่ะ
คงไปซื้อชาทีมิก
อ
มาให้อะไรอย่างเงี้ยเราซึ่งเราก็มาทราบทีหลังว่าเขาได้ชาทีมิกมาจากไหน
ืมค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ปรากฏว่ากินไป7 วัน
ค่ะ
คุณหมอก็ให้กลับบ้าน
อ่า
น้ำตาลเขาเหลืออยู่ประมาณ65
คุณหมองงไหมพี่ป้อม
งงเขาก็ถามว่า
อยู่ๆจะตัดเนี่ยแล้วให้กลับบ้าน
หมอก็ถามว่าเออดีนะแผลดีนะ
เออ เออ
คุณป้ากลับบ้านได้แล้ว
อืม
เขาก็มาพร้อมถุงยาอีก1 ถุง
ค่ะ
แล้วก็พันเท้ามาเสร็จแล้วเขาก็เลยโทรหาพี่ว่า
อ่าฮะ อืม
อยากเจอตัวว่าใครเป็นเจ้าของ
ค่ะ เออที่ทำให้สุขภาพเขาดีได้ขนาดนี้
พี่ก็เลย เขาทุกวันนี้นะคะ
ค่ะ อืม
นอกจากขาแผลแห้งแล้ว
ค่ะ
พี่แกยังจัดเต็มด้วยของหวาน
<laughs> ดูน้ำหนักเลยคะ
ดูหุ่นแกได้ค่ะจากก่อนออกจากโรงพยาบาลนี่แบบดูแบบเหมือนคนเพิ่งฟื้นไข้อ่ะ
โอ้โหแตกต่างเหลือเกิน ค่ะ ค่ะ
ดูตอนนี้ดูเอาเองแล้วกันค่ะ
โอ้สุขภาพเขาดีขึ้นเยอะมากนี่คือรอยยิ้มต้องบอกนะคะว่าผู้ป่วยเองหรือแม้แต่เราเองขนาดป่วยเรายังหน้าตาเศร้าหมองอะแต่วันนี้เนี่ยนะคะหลายคนที่เป็นผู้ป่วยนะคะเบาหวานหรือแม้แต่กลุ่มเสี่ยงต่างๆนะคะวันนี้เนี่ยถ้าคุณดูแลสุขภาพด้วยชาทีมิกซ์นะคะรับรองค่ะว่าไม่ผิดหวังแต่ทีนี้ค่ะหลายคนก็จะถามมานะคะว่าการดื่มชาพี่ป้อมเราเคยจะได้ยินว่าดื่มชาแล้วมันนอนไม่หลับอะ อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ขอชี้แจงว่าชาทีมิกไม่มีส่วนผสมของใบชา
ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเลยไม่ทำให้นอนไม่หลับหรือท้องผูก
คือเรามาในรูปแบบอย่างแบบเหมือนลักษณะชาเราเลยทำแบบนี้ไหมฮะ
แต่เราเป็นชาสมุนไพรค่ะ
อ๋อ
เราเป็นชาสมุนไพร
ลักษณะเป็นแบบนี้เนาะค่ะ
ผลิตจากพืชธรรมชาติ 100% ซึ่งไม่มีใบชาค่ะ
100% นี่คือทำไร่เองปลูกเองเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะต้องมีเองค่ะเพราะว่ามันจะควบคุมได้ว่าความสะอาดปริมาณคุณภาพที่เราต้องใช้ณตอนนั้น
อ๋อ หอมนะ ค่ะ
ถ้าเผื่อเราไปหวังพึ่งว่าเราจะต้องไปซื้อเนี่ย
ค่ะ
เราเกรงว่าหนึ่งความสะอาดจะไม่ได้
อืม อืม
ปริมาณมันจะไม่พอ
แปลว่าปลูกแบบออร์แกนิก ปลอดสารพิษเลย
ออร์แกนิกทุกอย่าง ปลอดทุกอย่างค่ะ
โอ้ควบคุมการผลิตเอง
ด้วยตัวเองค่ะ
โอ้โห
ดูสิคะดำเลยค่ะ
ตายแล้ว โอ้ยยังดำสู้หนูไม่ได้ค่ะเดี๋ยวต้องไปควบคุมการผลิตด้วยแล้วค่ะเดี๋ยวต้องไปไร่ซะหน่อยนะคะถ้ามีโอกาส
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
อยากจะไปดูว่าโอ้โหเนี่ยที่ประสบความสำเร็จทุกวันนี้คือหนึ่งเราคำนึงถึงผู้บริโภค
ต้องคำนึงถึงผู้บริโภคเป็นหลักเพราะว่า
เนาะ ค่ะ
อันนี้มันเป็นชาที่สำหรับกู้ชีพค่ะเพราะฉะนั้นเราจะทำเล่นๆ
ค่ะ ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเขาเป็น
หนึ่งชีวิตเนาะ
เบาหวานเขาก็แย่พออยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องให้เขาได้ประโยชน์สูงสุดใช้ชีวิตได้สุขสบายคู่กับชาทีมิกได้สูงสุดนะคะ
นั่นหมายความว่าผู้ป่วยเบาหวานณวันนี้คุณดื่มชาทีมิเข้าไป ข้าวที่ต้องกินแค่ช้อนเดียว ทานได้
ทานได้เต็มค่ะเต็มที่เลยค่ะ
อ๋อของหวานทานได้
ได้ค่ะ
โอ้ตายแล้ว
ที่คนปกติทานก็ทานได้ค่ะ
เราก็ใช้ชีวิตปกติเลยแต่ขอให้ดื่มชาทีมิกซ์
ก็ใช้ชีวิต คอยดื่มชาทีมิกเป็นประจำทุกวัน
วิธีการดื่มนะคะสำหรับผู้ป่วยหรือแม้แต่กลุ่มเสี่ยงเราจะแตกต่างกันไหมวิธีการดื่ม
ถ้าเป็นป่วยไม่มากนะคะอย่างเช่นน้ำตาลสัก100นิดๆปิ่มๆหรือเป็นกลุ่มเสี่ยงอันนี้พี่ก็ขอแนะนำว่านะคะ
อ่าฮะค่ะ จ้ะอ่าฮะ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงชูนิดนึงนะคะอันนี้แพ็กเกจเราจะเป็นอย่างนี้
นี่นะคะแพ็กเกจจะเป็นอย่างนี้นะคะเราก็แกะซองชามาแล้วก็
ค่ะ จ้ะ
หยิบขึ้นมานะคะแล้วเราก็
ค่ะ เดี๋ยวนะคะนิดนึงค่ะโอ้โห ทำไมใส่ปริมาณเยอะซะเหลือเกินคะเท่าที่เห็นทั่วไปนี่มันจะประมาณไม่กี่กรัมเองนะคะ
อ๋อไม่ไอปริมาณขนาดนี้มันเป็นปริมาณที่ เห็นผล
อ๋อ
แน่นอนคือถ้าน้อยเกินไปคุณก็อาจจะต้องกินสัก3
โอ้
ปีอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็จะดูเอาเปรียบผู้บริโภคอีกต้องกินเยอะๆจะได้หมดเร็วๆไม่ใช่
ไม่เราอยากให้ได้ไม่ค่ะเรากู้ชีพด่วนนะคะมันก็เลยต้อง
1 ซองก็เลยใส่ไป4 กรัมเลย
4 กรัมค่ะ
โอ้อะ
มันก็เลยดูใหญ่โตมโหฬารหน่อย
เยอะมากนะคะเชิญค่ะแล้วก็เอาน้ำร้อนมา1
ค่ะ เรา
กาแบบนี้แหละอยู่ที่บ้าน
ใช่ใส่น้ำร้อนนะเราไม่สะดวกต้ม
ค่ะ
เราไม่สะดวกต้มซองเดียวเราก็หย่อนลงไปนะคะเสร็จแล้วเราก็
อ่าฮะ ใส่เลย อยู่บ้านเราก็คุยกันต่อดูทีวีไปถ้าสมมติกรณีอยู่บ้านเนาะ
กินปกติ ชงสมมุติชงอะโคนซะหน่อยให้กลิ่นมันหอมๆนะคะ
อ่าฮะ เรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ทีนี้ ชิมได้เลยนะคะถ้ารสชาติเป็นยังไงก็บอกพี่มาตรงๆเลยพี่จะไม่ปรับปรุงอีก
อ๋อ วันนี้เราเจอกันครั้งแรกค่ะคุณผู้ชมไม่โกหกคุณผู้ชมด้วยเดี๋ยวก่อนนะคะ กลิ่นแรกก่อนดีกว่าค่ะ
เป็นยังไงคะ
ความหอมนี่หอมจริงคือเวลาที่เราดมเนี่ย เราจะรู้เลยว่ามันมีพวกสมุนไพรอะค่ะอยู่ในนี้ ดีไม่ดีมีเจียบผู้หลานด้วยนะคะเนี่ยมีไหมคะ
มีค่ะ
อ่านเห็นไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ
จ้ะ
รสชาติทานง่ายนะคะ
ค่ะ
ดื่มแบบว่าสบายๆ
คือเมื่อก่อนเนี่ยคนจะถามว่ามันเป็นยาสมุนไพรโบราณมันขมไหมมันอะไร
มันไม่มีรสชาติขมเลยนะคะ
เราก็ไปดึงรสและดึงกลิ่นเพราะว่าเราต้องทานแทนน้ำไงคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมีกลิ่นมีอะไรมันคงกินแทนน้ำไม่ได้อะค่ะ
ใช่เนาะ โอ้ยนี่สบายสำหรับผู้ป่วยเองหรือกลุ่มเสี่ยง
อันนี้จืด สบายไหม
สบายมากดื่มง่ายมากคุณผู้ชมแล้วก็ คือมันดื่มแทนน้ำเนี่ยได้เลยระหว่างวัน
ใช่ค่ะ
รสชาติดีนะคะ
ก็เห็นทุกคนก็จะพูดแบบนี้เสมอค่ะว่าโอ้พี่กินง่ายนะ
ไม่รู้สึกแบบ พูดอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ
พี่หอมดีนะ
มันหอมแล้วมันดื่มง่ายมันเหมือนแบบ เออมันทำให้รู้สึกว่าอยากดื่มตลอดทั้งวัน
ก็นี่แหละที่เวลาใครทานแล้วอยากบอกมาว่าพี่ต้องอย่างนั้นสิต้องอย่างนี้พี่ก็กลับมาปรับปรุงจนเป็นอย่างนี้ค่ะ
ถ้าพูด โอ้นี่ผลของการพัฒนาสูตรมา 5 ปีนะคุณผู้ชมคะนอกเหนือจากการพัฒนาสูตรทำให้เหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานแล้วนะคะกลุ่มเสี่ยงต่างๆยังสามารถดื่มเพื่อป้องกันเพราะมันอันตรายมากนะคะถ้าเราเป็นวันนี้คุณผู้ชมเนี่ยยังไม่รู้หรอกเพราะว่าคุณผู้ชมยังรู้สึกว่าฉันสุขภาพแข็งแรงอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะคะเราไม่เป็นไรนี่ในการดูแลสุขภาพไว้ก่อนถูกต้องไหมคะทีนี้ค่ะใน1กล่องเนี่ยมีกี่ซองคะกล่องใหญ่แบบนี้
ใช่ ถูกค่ะ กล่องใหญ่แบบนี้มีแบบนี้อยู่30ซอง
ค่ะ 30ซองนะคะ
ทำไมต้อง30ซองเพราะเราต้องการให้
จ้ะ
ทานจนเห็นผลเลยภายใน 30วัน
อืม อ
ก็เท่ากับ
ืม
วันละซองไม่ว่าเราจะกินแบบ
วันละซอง ค่ะ
ซอฟต์แบบนี้หรือเราจะกินเพื่อกู้ชีพ
อ่าฮะ อ่าฮะ
นี่ไอการกู้ชีพก็คือ
ค่ะ
ใส่ชานี่5 ซอง
5ซองอ่าฮะ
ลงไปในกระติกน้ำร้อน
แบบนี้แหละใส่ไป
ไม่กระติกน้ำร้อนไฟฟ้าเลยค่ะเพราะมัน5 ซองฮะอันนี้สำหรับ
อ๋อ เหรอคะอ๋อค่ะค่ะ ซองเดียว
กินระหว่างวันซองนึงหรือไม่แบบเราไม่ได้ป่วยมากเราแค่ควบคุมหรือเราแค่เป็นเบาหวานปิ่มๆหรือควบคุมเบาหวานเสร็จแล้ว5ซองนี่คือเขาไว้สำหรับกู้ชีพเร่งด่วนแล้วเติมน้ำไป
อ๋อก็จิบจิบไป อืมค่ะอ่าฮะ อ่า
1.5 ลิตร
1.5 ลิตร
ค่ะแล้วก็ต้มให้เดือด5นาที
ค่ะ ค่ะ
ก็ดื่มแทนน้ำทั้งวันแบบเมื่อกี้
แค่นั้น อ๋อ
เสร็จแล้วมันพอมันหมดใช่ไหมคะ
จ้ะ
ก็เติมน้ำได้อีกหลายครั้งนะคะจนกว่ามันจะจืด
ก็เติมไปเรื่อยๆ แต่สำหรับผู้ป่วยก็มากขึ้นนิดนึงแต่ถ้าทั่วไปเนี่ยนะคะหรือว่ากลุ่มเสี่ยงอยากจะดูแลตัวเองไว้นะคะก็1ซองใน1วันก็คือชงเติมน้ำดื่มไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ทั้งวัน
ทั้งวันรสชาติดีกินง่ายนะคะราคาก็เห็นบอกว่าย่อมเยาด้วย
ใช่ค่ะ พี่ขอบอกเลยว่าแค่ก๋วยเตี๋ยววันละชาม
ค่ะ ค่ะ
หรือกาแฟที่ไม่ใช่แบรนด์เนมนะเพราะถ้ากาแฟแบรนด์เนมมันแพงกว่าทีมิกมาก
โอ้โหกินกาแฟดี
แค่วันละแก้วเสร็จแล้วหรือเอาคิดกันง่ายๆเลยเท่ากับคุณดื่มซุปไก่สกัดวันละขวด
อืม ค่ะ อ๋อ
ถูกไหมคะกับคุณสมบัติขนาดนี้
โอ้ถูกมากค่ะกับคุณภาพที่ได้กลับมามันมากกว่านั้นค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะใน1ซองเนี่ยหรือว่าใน1กล่องนะคะคุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะโทรสอบถามได้ระหว่างนี้เราขึ้นเบอร์โทรด้านล่างแล้วนะคะรีบนะคะอย่ารอให้มันเป็นแล้วแล้วค่อยดูแลแต่ถ้าเป็นแล้วค่ะเราสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนคนทั่วไปนี่แหละเพราะบางทีเราอยากจะกินก็กินไม่ได้
ถูกมาก ใช่ค่ะ
ควบคุมโอ้โหยาเป็นกำมือเหนื่อยมากกับการใช้ชีวิตแบบนี้แต่วันนี้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะที่สำคัญเห็นบอกว่าเรามีไปออกบูธต่างๆด้วย
เราออกบู
ใช่ไหมคะ
ธ ประมาณ1 ปีที่ผ่านมาเราจะไปเฉพาะโรงพยาบาลเอกชน
ค่ะ อืม
ไปเฉพาะหน่วยงานราชการสาเหตุที่ต้องทำงั้นคือเราอยากเช็คดูว่า
ค่ะ ค่ะ อือ
บุคคลที่อยู่ในส่วนเกี่ยวข้อง
ค่ะ
กับสุขภาพเขาตอบรับของเราไหม
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกระแสตอบรับสุขภาพอือ
ปรากฏว่า เจ้าหน้าที่ที่เป็นบุคคลของรัฐที่ทานของเราแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็มาช่วยเราขายที่บูธคือไม่ช่วยขายช่วยแบบอธิบายเพราะรู้ว่าเราอธิบายไม่ค่อยถูก๋
อืมค่ะ อ อ
ในเชิงการแพทย์เขาก็จะแบบอธิบายนู่นนี่
ค่ะ มันอาจจะมีขั้นตอนของเขาถ้าในเชิงการแพทย์
คือเขาทานแล้วนะ
อืม ค่ะ
แล้วเขาก็เชิญเราไปออกบูธใหม่ซ้ำเพื่อที่เขาอยากจะซื้อที่บูธอยากจะมาคุยแล้วเขาก็ช่วยเรา
อืมค่ะ ค่ะ
present ด้วยอ่ะเราก็ประทับใจมากเป็นเคสที่เราแบบหายเหนื่อยอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเรา
อืม ค่ะ ค่ะ
ยาบ้านนอกเราจะกินแล้วโอ้หาย
จ้ะ อ่าฮะ
เราอยากได้บุคลากรที่เกี่ยวข้องอ่ะมาจากกรมอนามัยมาจากอะไรดูซิว่าเขากินแล้วเขา
อื ม ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
จะว่าไงมั่งอ่ะเราก็ลองฟัง
อ๋อ ค่ะ
ปรากฏว่าก็อย่างเงี้ยก็คือไม่ว่าใครกินได้ผลหมดค่ะ
ทุกคนนะคะกระแสตอบรับดีมากๆกับการตอบรับนะคะสำหรับชาทีมิกซ์นะคะแต่คุณผู้ชมนะคะถ้าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมยังไม่ได้ลองดื่มนะคะคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างที่เราสองคนพูดหรือเปล่านะคะวันนี้กล้าท้าพิสูจน์ค่ะบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นโรคเบาหวานหรือแม้แต่ผู้ป่วยนะคะหรือว่ากลุ่มเสี่ยงเราไม่ได้บอกนะคะว่าชาสมุนไพรหรือชาทีมิกซ์ของเราเป็นรักษาได้แต่ว่าเรากำลังจะบอกว่าสามารถเข้าไปดูแลผู้ที่ป่วยหรือแม้แต่คนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงได้วันนี้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากนะคะรวมถึงค่ะวันนี้ถ้าใครสนใจรีบโทรไปตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะกับโปรโมชั่นดีๆค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ป้อมมากๆเลยเดี๋ยวโอกาสหน้าเชิญมาสนทนากันใหม่วันนี้ขอบคุณค่ะ
มากค่ะ ขอบคุณและยินดีมากค่ะ
นะคะอ่ะวันนี้เวลาหมดค่ะคุณผู้ชมคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปนะคะดีไม่ดีเดี๋ยวไว้เราจะพาเคสต่างๆมาอีกเนาะอ่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะยินดี
วันนี้ ยินดีนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ชาสมุนไพรทีมิกซ์1กล่องบรรจุ 30 ซอง ราคา 1,500 บาท พิเศษสำหรับวันนี้เฉพาะ 30 สายแรก ซื้อ 2 กล่อง ราคาเพียง 2,500 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศ และยินดีรับบัตรเครดิต โทร 02 263 5959 02 263 5959
และจากสถิติผู้ป่วยนะคะโรคเบาหวานที่มีเพิ่มขึ้นในทุกๆปีค่ะแสดงให้เห็นสุขภาพของคนไทยนะคะที่แย่ลงนะคะไม่ว่าจะเรื่องในการใช้ชีวิตหรือแม้แต่การรับประทานอาหารที่เหมือนคนที่มีสุขภาพปกติแต่ทีนี้ค่ะในเรื่องของโรคเบาหวานเนี่ยนะคะเราจะทราบดีนะคะว่ามันคือระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงเป็นเวลายาวนานนะคะไม่ว่าเราจะควบคุมในเรื่องของอาหารก็ตามนะคะแต่เราค่ะไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้แน่นอนและถ้าหากคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่กังวลในเรื่องของโรคเบาหวานค่ะคุณทราบไหมคะว่าการดื่มชาสมุนไพรนะคะสามารถดูแลสุขภาพของคุณทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นได้ค่ะแล้ววันนี้นะคะเรามีประสบการณ์ดีๆค่ะจากคนที่ดื่มชาสมุนไพรของทีมิกซ์แล้วจะมาเล่ากันนะคะว่าดีขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
ก็ทีแรกเลยอยู่โรงพยาบาลอยู่ได้5 วันหมอเขากรีดขาหมดแล้ว หมอก็จะสั่งตัดขา ป้าก็บอกว่าหมอให้เพิ่งตัดได้ไหม ขอดูเวลาไปก่อนพอดีพี่สาวอายาตัวเนี้ยชามิกมาให้ ลูกสาวชงทุกวันเลย7 วันน่ะแผลมันเริ่มยุบลงอ่ะแผลแห้ง แล้วมันดีขึ้นหนองเหลืองแล้วไม่มีเลยแห้งไปเลยอ่ะจนหมอเข้ามาเขาบอกแผลดีขึ้นนะแล้วขาเขอเขาไม่สั่งตัดแล้วอะไรแล้วจิตใจมันก็ดีขึ้นแล้วเนาะ มันได้กินชาตัวเนี้ยตอนนี้ก็ใช้ชีวิตแบบปกติไม่กังวลอะไรแล้วเงี้ยก็เปรียบเหมือนเบื้องอะไรอ่ะ เหมือนเทวดาเกิดมาตายแล้วเกิดใหม่เงี้ย ดีมากๆเลยอ่ะ
และนั่นคือเสียงยืนยันนะคะจากลูกค้าที่เลือกดื่มชาทีมิกซ์เป็นประจำนั่นเองค่ะแสดงถึงความมั่นใจและความเชื่อมั่นได้ว่าสุขภาพดีอยู่ที่คุณเลือกดื่ม You are what you drink ค่ะ
ชาสมุนไพรทีมิกซ์1กล่องบรรจุ 30 ซอง ราคา 1,500 บาท พิเศษสำหรับวันนี้เฉพาะ 30 สายแรก ซื้อ 2 กล่อง ราคาเพียง 2,500 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศ และยินดีรับบัตรเครดิต โทร 02 263 5959 02 263 5959